สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to PARADEE Farm Channel นะคะ วันนี้ดีใจมาก ๆ ค่ะ เพื่อนอ้อนมาเยี่ยมที่ฟาร์มนะคะ ค่ะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนอ้นนะคะ ชมฟาร์มภารดีนะคะ ค่ะภารดีก็ปลูกพืชผสมผสานค่ะ แล้วก็ทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ ค่ะ
<laughs>
วันนี้ก็ได้
เห็น เห็นแล้วแบบเยอะมาก <chuckles>
ค่ะเยอะมากค่ะ เลี้ยงปลาด้วยนะค่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกต้นไม้หลายชนิดเลยค่ะผสมผสาน
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะ เพื่อนอ้นนะคะ ก็มาขุดกล้วยค่ะ ขุดกล้วย
เพื่อนแบ่งปันเอ่อ
ค่ะ
เอ่อ น้ำใจให้ซึ่งกันและกัน ก็มา เอ่อ เอาเพื่อน ๆ สมัยเรียนด้วยกันมาช่วยขุด แล้วก็
<laughs>
เดี๋ยวก็ขนไปลงที่
ค่ะ
เอ่อ โคกหนองนาของเราเองที่กำลังทำการก่อสร้าง เพิ่งจะขุดเสร็จไปได้ สอง วันค่ะ
อ้นทำ
ก็
อ้นทำกี่ไร่
อ่า อ้นมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ ก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งค่ะ ณตอนนี้คือขุดแค่ครึ่งเดียวไปก่อน
อ๋อ
ดูซิว่าครึ่งแรกเนี่ยจะ work ไปได้แค่ไหน อา
อ๋อได้ใครมาขุดให้
จ้ะ อ่า คนที่มาขุดให้เนี่ยเป็นญาติกันเองค่ะ อยู่ทางโซน เอ่อ จังหวัดสุรินทร์ เป็นญาติผู้พี่
อ๋อ
ก็มีมานำเสนอกันหลายเจ้า เอ่อ กับแบบแผนที่ออกมาก็ราคาที่ได้นำเสนอมาก็พูดง่าย ๆ ว่า เจ็ดแสน ไปหาล้านกว่าบาท
โอ
ถ้าขุดทั้งหมดเลยนะ
้
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเวลาเราไม่ได้ เพราะเรากลับมาเมืองไทยแค่ช่วงระยะสั้น ๆ ก็เลย อ่า ให้หลาย ๆ คนนำเสนอย่อส่วนลงมาจาก สาม ไร่ ห้า ไร่ แปด ไร่ อ่า ทีนี้ก็มีคนมานำเสนอกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เอ่อ ด้วยความที่ว่าหลังจากปีใหม่ก็จะต้องบินกลับ ก็ต้องการคันไหนก็ได้ที่สามารถลงให้ได้ ณ ตอนนี้ก็
อ๋อ
พอดีญาติเขาทราบข่าว แล้วเขาก็ว่างงานกันพอดี เขาก็เลยมาดูหน้างาน ก็เลยคุยกันในส่วนของการขุด ก็คือเขาสามารถลงให้ได้ในธันวาคม ก็เลยตัดสินใจให้เขาลง
อืม
ก็คุมทุกวัน ดูทุกวัน ก็ เอ่อ
คุมเองเลย
คุมเอง <chuckles> คุมเองค่ะ
<laughs> คุมเองเลยเออ
แล้วก็ไปอยู่ทุ่งนา ผิวสวยกลับไปเลย เดี๋ยวกลับไป
นี่ค่ะผิวสีแทนนะคะสวยงามมากค่ะ
ไปเป็นเอ่อ อ่าช็อกช็อกโกแลตเอ่อช chocolate girl กลับไปให้ เอ่อเอ่อเอ่อ
Beautiful beautiful
ชาวยุโรปดู <laughs> ว่ากลับไปแล้ว
ค่ะ <laughs>
เอ่อ ได้สีผิวแบบไหนกลับไป จากการที่ว่าเรากลับมาไทยคราวนี้คือลุยอย่างเดียว
อืม ได้หลายอย่างเลย
ตะบัน ได้หลายอย่าง คือเดินทางไม่ได้หยุด
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับหน้างานตลอดเวลา ก็ในงบประมาณที่อ้นขุดไปประมาณ สิบสอง ไร่ดังกล่าวเนี่ย ครึ่งหนึ่งที่แบ่งไปก็ เอ่อ อยู่ที่ สามแสนห้า นะคะ
แบบนี้ใครเป็นคนเขียนคะ
อ๋อ แบบนี้คือสั่งทำที่กทม ซึ่งทีแรกเป็นคนของทีมงานโชคเหลืองวิไลเพราะ เพราะประทับใจโชค
อ๋อ
อ่า ทีมงานของโชคเหลืองวิไลเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แล้วคนที่ออกแบบให้เนี่ย ก็คือเป็นคนของทีมงานโชคเหลืองวิไล ก็จ่ายเงินเข้าไป แล้วก็จะมีทีมงานของฝั่งบ้านเรา
อ๋อ
คือของพี่เกษม เสี่ยเสมรถขุด
อืม
ซึ่งเป็นพี่ที่เราเคารพแล้วก็ชื่นชอบมาก
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าพี่เขาอะงานแน่นมาก
อ๋อ
อ่า แล้วก็จะได้รับคำแนะนำจากพี่เกษมเสมอว่า ถ้าคุณอ้นจะขุดเนี่ยต้องอยู่ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ใครก็ตามที่จะมาจัดการ อ่า แทนเราเพราะมันจะผิดจะถูกจะถูกใจไม่พอใจจะดัดแปลงแต่งเติมตรงไหนเนี่ย
อ๋อ
เราจะได้อยู่หน้างานแล้วก็ เอ่อ เป็นที่พอใจของตนเอง แต่ เอ่อ ที่ผ่านมาก็คือพี่เขาติดงานอยู่ที่ขอนแก่น เขาไม่สามารถมา มาดูแลให้เราตรงนี้ได้ แล้วของพี่เขาถ้าเราจะรอก็คือจะลงให้ได้อีกทีประมาณพฤษภาคม
โอ้นานมากเลย
อ่าซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราได้บินกลับไปแล้ว
ยา
อ่า ดังนั้นก็เลยตัดสินใจ อ่ะ งั้นลอง ลองอันเล็กๆขึ้นมาก่อนตรงนี้
อา
แล้วก็พอ เอ่อ ถ้าหลังจากที่ หนึ่ง ปีแรกหลังจากที่เรากลับไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันมีอะไรงอกเงยขึ้นมาที่มันมากกว่าเดิม มันก็จะเป็นพลังและกำลังใจให้เราสานต่อ
นั่นไงนั่นนั่นแหละ
ก็จะขุดเพิ่มขึ้นอ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเริ่มต้นที่ สิบสอง ไร่ก่อนค่ะ
ก็มีเป็นโคก
อ่า มีเป็นโคกเป็นหนองเป็นคลอง
เป็นหนองเป็นคลองเป็นสระ
เป็นสระ เป็นสระที่ใหญ่มาก
โอ้
อลังการมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวภารดีนะคะจะไปถ่ายโดรน
<laughs>
แล้วก็เอาภาพสวย ๆ มาให้เพื่อน ๆ ดูนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เพื่อนอ้นนะคะก็มาชมฟาร์มภารดี แล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ใช่ ๆก็ได้แนว
ว่า
แนว แนวคิดเยอะมากที่
ค่ะ
อ่า เพื่อนแอมเขาทำไปก่อนหน้าแล้ว เราก็จะได้นำไปปรับปรุงใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต้องบอกว่าเพื่อนเนี่ยสุดเลิฟมากเลยแบบ
นี่ค่ะ พนักงานขุดต้นกล้วยสุดยอดเลยนะคะวันนี้
<laughs> อ่า
<chuckles>
เอ่อ เพื่อนนี่แบบว่า เฮ้ย มาเลย มาขนเลย มาขุดเลยนะเออมาขุดเอาไปเลยแบ่งสรรปันส่วนกัน
อืม ค่ะ มาขุดเลยค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆก็ไปหาซื้อได้ทุกที่นะ แต่ด้วยความที่ว่าเพื่อนน่ะ ของคำว่าเพื่อนน่ะ มัน มันไม่เหมือนกัน
ค่ะตั้ง ตั้ง
นะเออ
ค่ะ ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ความหมายของมันก็คือความหมายของเพื่อน
ค่ะ
แล้วการแบ่งสรรปันส่วนของคำว่าเพื่อน แล้วก็ เอ่อ มิตรภาพไม่เคยจางหาย ถึงแม้ว่าเราจะจากกันมาร่วม
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ปีหลังจาก
ยี่สิบสี่ ปีเนาะ
ใช่ คือแบบ
หลังจากรั้วมหาละ
อยู่ อยู่ในรั้วในรั้ววิทยาลัยมาด้วยกันที่สุรินทร์
วิทยาลัย <chuckles> ค่ะ
เราก็ต่างคนต่างมีวิถีชีวิต แล้วก็เดินทางไขว่คว้าหาฝันของแต่ละคนนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ
พอมีโอกาสสุดท้าย
เราก็มาเจอกัน
ใช่ เราก็มาเจอกันคำว่าเพื่อนไม่เคยจางหายค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดแนวกันในการทำโคกหนองนาโมเดล
<chuckles> ใช่ใช่
ค่ะ นี่ค่ะภารดี
เพราะเรา เพราะเรามีใจรักในด้านนี้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีความฝันว่าในวัยเกษียณ พอปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่ยุโรป
ค่ะ ค่ะ
พอวัยเกษียณก็อยากจะมี ฮ็อบบี้ ให้กับตัวเองอืมในช่วง
อุ๊ ย อันนั้นเป็นแบบสวนในฝันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เริ่มที่จะปูแล้ว
นั่นแหละค่ะ
ความฝันที่จะเดินก้าวไป
ค่ะ เริ่มแล้วนี่ค่ะ ปีนี้
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถทำได้อย่างที่เพื่อนเขาทำกัน
เอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่จะตอบแทนให้กับแผ่นดิน
ค่ะ
บรรยากาศที่ดีแล้วก่
ใช
็ เอ่อ อ่า ดินน้ำลมไฟให้กลับมาสมดุลมากกว่าเดิม
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเคยกลับมาแล้วเจอช่วงสงกรานต์ แล้งมาก พอไปยืนอยู่กลางทุ่งนาแล้วเนี่ย จะปฏิบัติการแบบไหน จะแก้ไขยังไง
ร้อนมาก
ร้อนมาก แล้วเห็นดินแห้งแตก เอ่อ เป็นก้อน ๆ ที่มี ที่มีลูกกบมันเข้าไปอยู่อะนะ อา
เออ ๆ ๆๆ
ก็เลยมามีความคิดว่าเอ๊
เกรียงคลังเนาะ
เออ นั่นแหละอาใช่ๆ
เน็ตไดแบบใบออฮะ
เลยมามีความคิดว่า เราจะทำยังไงให้เขากลับมาชุ่มชื้นได้
ค่ะ นี่ชุ่มชื้นไหมที่ยูสัมผัส
ตอนนี้เริ่ม คือ คือที่นี่ชุ่มชื้นมาก
ที่นี่ค่ะ
คือเป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก ๆ เลย
ค่ะ
แล้วเราก็หวังว่าของเราจะ
จะเป็นยัง
จะมีความชุ่มชื้น แล้วก็จะเป็นการตอบแทน เอ่อ โลก
ค่ะ
ตอบแทนแผ่นดินไทย เพราะเราเป็นลูกชาวนา ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะไม่ได้ทำนา แต่ก็ไม่ทิ้ง ก็จะมีบางส่วนที่เก็บเอาไว้ทำนา แล้วก็มาดัดแปลงผสมผสาน
ใช่
มันก็จะเป็นแหล่ง เอ่อ เพิ่มวิชาชีพ เพิ่มรายได้ เพิ่มงานให้กับคนชุมชน เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะคะ
ใช่ ๆ ใช่ แล้วยูก็ปลูกไม้มีค่า ไม้เศรษฐกิจ
แน่นอนค่ะเพราะว่าอยากได้
ค่ะเป็นไม้อนาคตเป็นไม้เกษียณด้วยนะ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้ามูลค่ามหาศาล
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ก็จะพยายามสานฝันตัวนี้
ค่ะ
ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนแอมที่เป็นแนวทาง
ค่ะ
แล้วก็เป็น เอ่อ ภาษาไทยเรียกว่า
What?
ขวัญกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้แบบ
Yeah Yeah
เออ ทุกครั้งที่แบบเห็น ทุกครั้งที่ได้ดู ทุกครั้งที่ได้รู้ว่าเพื่อนเขาทำอะไรมา แล้วมันงอกเงยให้เห็น ๆเมื่อลงมือทำแล้วมันงอกเงยเนี่ย
Yeah ใช่
มันทำให้มีแรงใจที่จะสู้
แค่ยูลงมือทำ ยูก็สำเร็จแล้ว
นี่ไง
นี่ ยูลงมือทำก็
สิบนิ้วที่มี
ใช่ ลุง ทำด้วยมือตัวเอง
<chuckles>
แล้วยูภาคภูมิใจมาก
ใช่ ค่ะ
เหมือนไอเห็นไหม ไอภาคภูมิใจมาก ไอได้อยู่ในที่ที่ไอผลิตออกซิเจนเป็นของตัวเอง
ๆ ใช่
This is area full oxygen.
เพอร์เฟกต์
Yeah, very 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 good air, see? Temperature not hot นะ มันไม่ร้อน
อืมๆ
นะ มันไม่ร้อน
เยี่ยม
เยี่ยม
ๆ ๆๆค่ะๆก็ฝากนะคะ
อากาศดีเย็นสบาย นี่ค่ะ
ฝากทุกคนให้ขวัญและกำลังใจ
ค่ะ
ให้แรงบันดาลใจสำหรับทุก ๆ คน แล้วก็ เอ่อ ถึง เอ่อ แฟนเพจทั้งในประเทศ นอกประเทศ
ค่ะ
All of uh, our friends and uh, some who starting to build a uh, the model like us, so that you will be uh, happy that it's just not only you spend the money, uh, mostly that then you spend the money is the happiness
Yeah, yeah. Yeah. Yes.
and you have a good health.
Yes.
Try and keep to doing your dream.
Yes. Try to do the best.
Yes.
Yes. And now we very happy.
Take care ค่ะ
Take care ค่ะ
Yeah, me too. อือฮึ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Paradee Farm ด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
บ๊ายบา ย
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็
บ๊ายบาย
เอ่อ รักษาระยะห่างจากโควิด
Yeah.
ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุข ขอให้เป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
Yeah. บ๊ายบาย
Take care ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อือฮึ